สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาพ้อกันกับนิภาพรนะคะมื้อนี้นิภาพรจะมีเรื่องใดมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะเป็นคำพูดคนนินทาแล้วกันค่ะมื้อนี้ <laughs> อย่าไปผิดอย่าไปแบบตัดสินคนจากคำนินทาของคนนะคะนั่นล่ะค่ะคำพูดของคนนินทาขึ้นคำว่าคนนินทาพี่น้องคิดว่าจั่งใดคะเขาสิเว้าความจริงหรือว่าเขาสิเว้าความบ่จริง อันนั้นเราก็บ่รู้ใจเขาดอกค่ะพี่น้อง แต่สิ่งที่นิภาพรกำลังจะพูดอยู่นี่ก็คือความจริงนะคะ <laughs> นั่นล่ะนิภาพรเป็นคนที่ยึดยึดมั่นกับความจริงเป็นหลักค่ะพี่น้อง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราพูดความจริง ทุกมื้อความจริงมันก็เปิดเผย สักมื้อความจริงมันก็จะปกป้องเราค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เว้าอิหยังก็ให้มันเว้าในความเป็นจริงนะคะ นิภาพรรู้อยู่นั่นล่ะค่ะว่าการที่เอานิภาพรไปพูด มันก็บ่แม่นความจริงที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าคนฟังนะคะ <laughs> ก็รู้อยู่นั่นล่ะค่ะ แต่นิภาพรก็บ่ได้ไปเสือเชื่อฟังคำคนอิหยังพอปานใดดอกค่ะพี่น้อง ฟังคำคนหลายก็สิเป็นจิตใจหม่นหมองเปล่าๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำอิหยังอยู่แม่นบ่ล่ะค่ะ นิภาพรเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่บ่ไปสุงสิงกับไผเลยค่ะ นั่นล่ะค่ะบ่เคยไปยุ่งกับไผเลยบ่เคยไปหาผู้ใดบ่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับผู้ใดทั้งนั้นค่ะ แต่ก็มีคนบางคนนะคะ ที่เข้ามาวุ่นวายแล้วก็เอาคำของนินิภาพรนี่ล่ะ ไปประกาศ หรือว่าไปนินทาในสิ่งที่มันเสียๆหายๆนะคะคันมาแล้วสร้างความวุ่นวายก็บ่ต้องมาค่ะ <laughs> แม่นบ่ล่ะคะนั่นล่ะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย การที่เอาคำของเราไปนินทาต่างๆนานาทางมันที่มันบ่ดีเสียๆหายๆไปวิพากษ์วิจารณ์เราในสิ่งที่มันบ่ดี ใส่ร้ายป้ายสีในสิ่งที่มันบ่ดี แล้วก็ไปพูดในสิ่งที่มันบ่ดี จนคนฟังบางทีคนฟังก็คล้อยตามไปนำนะคะ คนฟังเขาได้ฟังข่าวทางเดียว เขาก็สิมองว่านิภาพรเป็นคนบ่ดีแม่นบ่ล่ะคะเพราะนิภาพรบ่เคยไปพูดหม้องใดเลยบ่เคยไปนินทาผู้ใดบ่เคยไปเว้าให้คนอื่นบ่ดีเลยค่ะ นั่นล่ะ มันก็มีคนบางประเภทนะคะ ที่เอานิภาพรไปพูดในเสียเสียหายหายจนบางทีคนฟังเขาก็คิดว่านิภาพรเป็นคนร้ายกาจเป็นคนก้าวร้าว เป็นคนบ่ดีไปจั่งซี้น่ะค่ะ เพราะจากคำพูดบางคน ที่เอาเราไปนินทาน่ะค่ะ นั่นล่ะ มันก็เป็นคนใกล้โตนี่ล่ะค่ะ ที่เฮ็ดกัน เห็นเห็นเลยล่ะค่ะ นินทาเรา บ่แม่นว่านิภาพรบ่ได้ยินบ่ได้รู้นะคะ ว่าเอานิภาพรไปคุยจั่งใด เอาคำพูดของนิภาพรไปพูดจั่งใดนะคะ มันก็มีคนฮักคนชังนะคะ มันก็มีคนมาเว้าสู่ฟังนั่นน่ะ นั่นล่ะ สิไปเว้าไปว่าให้เราจั่งใดก็ให้เบิ่งดีดีค่ะ พูดในสิ่งที่มันถูกต้อง พูดดีเป็นศรีแก่ปากนะคะ พูดมากปากจะเป็นฝีค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ คำสุภาษิต <laughs> มันสิไปกลายเป็นว่า ไปเว้าเสียๆให้เราเสียๆหายๆมันสิเป็นปลาหมอตายเพราะปากนะคะ นั่นล่ะค่ะ พูดอิหยังก็พูดให้มันเป็นความจริง อย่าพูดโอด โอ้อวดตัวเองมากเกินไปนะคะ เพราะมันบ่มีผู้ใดมักดอกค่ะ คนพูดโอ้อวดน่ะ มันบ่มีผู้ใดมักดอก อวดร่ำอวดรวยจั่งซี้ก็บ่มีผู้ใดอยาก อยาก อั่น ฟังพอปานใดดอกค่ะ โอ้อวดไปแล้วมันบ่ได้แม่นความจริง คนเขาก็บ่ค่อยอยากฟังดอกค่ะ นั่นล่ะ เฮ็ดอิหยังก็อยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ ไปนินทา เอาคำนินทาไปก็เว้าให้มันแม่นความจริงแหน่เด้อค่ะ อย่าเอาตั้งแต่คำพูดที่มัน มันบ่แม่นความจริงไปเล่าให้คนอื่นฟังเลยค่ะ แม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง